ค่ะ มารีวิวลิปรุ่นช็อกโกแลตกันนะคะ แพ็กเกจคือดีมากค่ะ ไม่กองแกงไม่จกตาเลย แพ็กเกจนี้ทำออกมาได้ดีมากเลยนะคะ แพ้อะไรแบบนี้น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาสวอตให้ดูกันนะคะ สวอตให้ดูกันนะคะ นี่นะคะ กดออกมาเป็นเบอร์ 605 นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลอมชมพูตุ่นๆนะคะ พอเกลี่ยแล้วสีก็ยังแน่นมากเลยค่ะทุกคน สีผิวแบบเขาก็ทาได้เหมือนกันนะคะ มาดูหัวแปรงของน้องกันนะคะ หัวแปรงของน้องก็จะไม่ได้หนามาก แต่ว่าพอดีกับการใช้งานมากเลยค่ะ จะมาสวอตที่ปากให้ดูนะคะ ออกมาก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ พอแห้งก็จะดูเข้มมากเลยนะคะ ถูกและดีควรมีติดตัวไว้นะคะ เพียงแท่งละ 59 บาทเองค่ะ น้องก็ยังกันน้ำอีกนะคะ ถูออกถูออกก็ยังไม่ออกเลยค่ะ สียังชัดและเข้มมากอยู่เลยนะคะ